มาอำเภอมาทำอะไร มาซื้อก๋วยเตี๋ยว ขอจอดรถแป๊บนึง
เพราะว่าถ้าเราย่างหอมมากๆเนี่ยไข่เขาจะทะลักออกมาแบบเนี้ย
อ๋อ มันจะปลิ้นออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะร่วงลงไปเลย
<laughs>
<laughs>
ได้ฟรีด้วย
สวยไหม
มันมีปีกเลย
ใช่ไม่ใช่ปลาที่แม่จะกิน
ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาที่แม่จะกิน
ต้องเอาปลาโน้น
นี่30 2 ชิ้น50จ้ะ
ร้อน
30 บาทจ้ะ ไอ้นั่นปลาสลิดจ้ะ 30
เดี๋ยวเลือกปลาโน้นดีกว่าแล้วให้เขาทอด
เลือกปลาแบบนู้นแล้วให้เขาทอดดีกว่า
เออ เอาสองอันนี้นะ
ตกลงปลาอะไรเนี่ย
อันนี้ปลาทูเก
ปลาทูเข
ปลาทูเกเพราะปลาโน้นไม่มีที่แม่จะกินอ่ะมีแต่ปลานี้
หน้าอด
เออแม่เอาสองอันนี้อย่าเหมานะขอทานกันนะ กินสมหวังดีกว่า
ไหน
เนี่ยเอาสมหวังไหมนะพี่
ไม่อ๋อนี่ไง
ถุงเท่าไหร่คะ เอาสองถุง
แก้ว สมหวังนะครับช้าช้า <laughs> นับเหรียญ ขอบคุณค่ะ
เอาเปล่ามีไหมคะขนมก็มีนะคะ แถวล่าง 15ค่ะ
ไม่เอา
แถวบนนี้20แถวนี้10 บาทจ้ะ เป็นปลาหมึกไข่เลือกใส่จานได้นะคะ
ขอสุกๆเลยอะค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
เอาอีกไหม
น้องเลือกมาเลยค่ะ
ให้กินไม้หนึ่ง
น้ำจิ้มราดหรือแยกคะ
แยกค่ะ
แยกค่ะ ใส่เลยนะคะ
แยกค่ะแยก
อ๋อแยกแยกกันป้าเลย เอา100เลยไหมป้าให้7ไม้อ่ะ อันนี้มัน90 บาท 6ไม้นะคะ
<laughs> จ้า
อันนี้ขออนุญาตไม่ได้อุ่นเนาะ
จ้า
อ่ะให้น้ำจิ้ม2ถุงเลยน้ำจิ้มอร่อยนะคะทำจากมะนาวแท้ขอบคุณมากค่ะลูก
จ้าขอบคุณค่ะ
หมูปิ้งหมูปิ้ง
นึกถึงนะสิทธิ์ <laughs> นึกถึงนะสิทธิ์ครั้งที่แล้วที่ไปเหมากับแม่มาตัวเล็กกว่านี้อีกนะที่อะไรหมึกไข่หมึกไข่อะ
แม่ไปกินไข่ปลาทอดเปล่า
ไหน
เอาชุดหนึ่งค่ะ
นะพี่ทำไหม
ไข่ปลาจุดหนึ่งนะคะ
จ้า
เอา เขาเกี่ยวไหมเอาเหอะไม่เอาของกิน
ไข่ปลาทอด
ข้าวเกรียบของปัตตานีอร่อยนะคะ
เอาถุงหนึ่งค่ะเอาแบบนี้
มีแบบกลมแบบเส้นแล้วก็คือโป๊ะ
เอาแบบนี้ดีกว่า
เส้นนะคะ
อันนั้นมันจะแข็ง
ใช่คือโป๊ะ
เอาอะไรกัน
ไม่ไปกิน
ไหนซาสี่นี่ซาสี่ แค่เอานี้
เอานี่
อะไรเนี่ยอร่อยเจ้าเนี้ย
เอาแล้วก็ซื้อดิขายแล้วเมื่อกี้ไม่ดูเหรอ
เมื่อกี้ไม่เห็น จะหนีบพอดีเลยตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพอดีเลย ขอบคุณครับ
ไม่โลแม้แต่ขึ้น
ซื้อแตงโม
นี่รถนี่ที่น่ากินนี่
อันนี้คือชิมก่อน
ชิมเอาเดี๋ยวกินมือนะพริกหน่อยหน่อย
แล้วเวลาเค็มกำลังดี ค่ะ อันนี้แถมด้วย ขอบคุณ เลยเสร็จแล้ว อร่อย อร่อย ได้เห็นพระธาตุด้วย เห็นใช่ไหม ไม่เห็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซื้อก๋วยเตี๋ยว อ๋อเสียง เอามีเหลืองน้ำใสหนึ่งมีเหลืองต้มยำหนึ่งแล้วก็เส้นเล็กต้มยำหนึ่งค่ะ
ต้มยำในเศรษฐกิจได้ไหมคะ
ได้ค่ะ วันนี้ไม่มีแม่งคำเหรอคะ
เนี่ยทำเขาหยุดช่วงนี้หน้าแล้งมันไม่มีใบ
อ๋อ
นั่นนะคะ
ไม่มีสะพู
ค่ะ ใบนั้นมันหายาก ก็เลยหยุดหน้าแล้ง
<laughs> เห็นมาทีไรเจอ
ใช่ ขนมได้มาใหม่เมื่อเช้า
อันไหนคะ
ขนมเปี๊ยะค่ะไส้กรอก
อ๋อ
นะคะมา
ขนมเปี๊ยะอันหนึ่ง เดี๋ยวเอาน้ำละกำแก้วหนึ่งนะคะ
เก้า210 บาท
เท่าไหร่นะ
210 บาทจ้ะ
น้ำด้วยนะ
จ้ะ
10 บาท
น้องมี10 บาทไหม
10 บาทเหรอ นี่ค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะ บาย ชู ก๋วยเตี๋ยวหน้าอำเภอนี่อำเภอหรือสถานีตำรวจ
อำเภอ
ก๋วยเตี๋ยวหน้าอำเภอ
อร่อย
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นกิจวัตรมาทีไรก็ ไหว้พระซื้อก๋วยเตี๋ยว
12 12
หิว หิว อำเภอไชยา
เปรี้ยวหรือหวานปกติน่าจะหวาน
อืมอร่อย
เหมือนยายหวินปะ
มันก็หวานอยู่แล้ว
เหมือนยายหวินทำไหม
ลองชิม ไม่ได้กินนานแล้วละกำคิดถึงมันต้องเปรี้ยวกว่านี้อีกสักหน่อยเนาะมันหวานไปหน่อย ก็อร่อยชื่นใจ ร้อนๆแม่ชิมไหม
ไม่เอาลูกรสชาติเหมือนยายหวินเลยแม่
น้ำระกำ เนาะรสเข้มข้นอร่อย
ดีแล้วอร่อย ถ้า
อร่อยจริงไม่ได้กินนานละ
หวานน้อยโอ้
แต่
หวานมากกว่านี้นิดเปรี้ยวกว่านี้นิดหน่อย
เขากินรสอย่างนี้กันแหละแต่ว่าเรากิน
แต่ว่าพี่เคยกินอ่ะหวานแบบหวานแบบ
ซีหวานไม่มีอะไรผสมเลยฮะ
หวาน
น้ำระกำมีระกำ2 เม็ด
ดีเซลมามีสามขบวนเนาะ ค่ะสามคัน
ไปแล้ว
ไม่ใช่สามขบวน หลังตู้
อะไรไหมคะกุ้งเละเลยจ้า กุ้งเละหมึกไข่
อืม
ไม่มีน้ำแข็ง พี่ถึงได้ออกให้นะ
อืม
ค้าทำให้
อ่ะอ่ะ
หาอะไรกันนะ
ถ้าไม่ได้อ๋ออ่ะ
ไอ้แยกหรือว่ารวมคะ
รวม กุ้ง นะเอ้ยนะกุ้งก็นั่นนะลุงนะ เอาเหรอลูกกุ้งอ่ะ เวลาเราไปตำไปเขา
ยาก ไม่มีไข่ก่อน
นี่ค่ะ
จ้าจ้ะ
ว่ากะปิแกงหรือกะปิน้ำพริก ได้จังน้ำพริกแล้วจังแกงจ้า
เขาจะลองกอนเหรอคะ
จองก็ ปรุงเออปรุงเยอะอยู่
จ้า
40
40 ก็พอ
ตรงที่พี่ตับปลา60 ค่ะ
หรือว่าอะไร
เอาไหนก็พอ
เอาเนี่ยเนาะ
40 บาทค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ เอากระเพาะปลาถุงนึงค่ะ
จ้า
อุ๊ย นี่น้ำจิ้มเหมือนตอนเด็กๆเราเลยอะ
กินเยอะๆ
ฮะ
เราเคยซื้อแล้วนี่ แล้วแต่วันนั้นเราซื้อข้าวหมูแดง
เหรอ เนี่ยดูดิน้ำจิ้มเหมือนตอนเด็กๆที่ว่า
40ป่ะคะ
50 บาทจ้า
โอเค
เมื่อกี้มองไอ้นั่นไง <laughs> มองอันนู้นแล้วก็มา
มองอันนู้น
จ้าขอบคุณ
เย็น
อ๋อ
จ้า ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวผัดปูจ้า
เอาชาเงาะหวานน้อยค่ะ น้องคะมันเป็นชามะลิใช่ไหม
เป็นชา
เป็นชามะลิไม่มีแล้วเหรอเคยมากินเอาเป็นชามะลิได้ไหม
มีค่ะ
<laughs> นี่หันไปเห็นพอดีกำลังบิด
บอกทันพอดีนะ
<laughs> หันไปเห็นพอดี เท่าไหร่คะ
35 บาท
จ้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาลูกนั้นวางตรงกลางให้พี่หน่อยเดี๋ยวมันร่วง
อันไหนคะ
ไอแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
เอาอันนั้นน่ะลงข้างล่างพี่หน่อย ไม่ใช่เอาลงตรงข้างหน้า
ฮะ
ข้างหน้า
อ๋อ <laughs> เอาแทนร่องใช่ไหม
ขอบคุณนะ ใช่
<laughs>
แม่ถือในนี้ร้อนอ่ะ
ได้ได้ อุ๊ย อ่า ขอบคุณค่ะ
เอ็ม
ไหนอ๋อ
อัน5 บาท
เอา
สิ
เอา20
อยากกินข้าวสิ
คุณไม่มาเลยเบอร์ตู้นี่แหละ
อืมมันไม่เหมือนที่ของนาปิ ซื้อให้
อันนี้
อืม
แล้วก็อันนี้กล่องหนึ่ง
อะไรนะขนมครกสิงคโปร์
กี่บาทอะคะ 20 บาท
เท่าไหร่คะ
เดี๋ยว กันเลยนะ60 บาทจ้า
เดินไปลอง
ไม่มีค่ะ
เอามีได้ตั้งแต่ต้องกินนะไม่มี
ได้ครับ
เนี่ย
20เนี่ยถูกแล้วค่ะ
<laughs>
เรากำลังนึกอยู่ว่าจะ20 บาทหรือ20 ชิ้น
แม่ก็นึก
งงอีกใช่ไหมแม่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขนมอะไรนะ
ไม่รู้ว่าแต่น่า
แม่ซื้อขนมอะไรนะแม่ซื้อเมื่อกี้
ขนม แข็ง
ขนมเข่ง
ตุ้งเขาแล้ว เอาตุ้ง
สตอดอง
เออ เอาตุ้ง
50ไม่หรอ
50
มองแล้วบอกแล้ว
พอกันกับเมื่อกี้เลย
บอกแล้วอย่ามองอันนู้นแล้วกลับมามองอันนี้
ดูอีกอันนึงจะมาจ่ายอีกอันนึง
50
ขอบคุณค่ะ
พอพอ
เรามองอีกอันนึงเรามองเพลินๆแล้วเรากลับมามองอันนี้
ได้แต่ขนมเพียบเลย
เอาปลาเผาตัวเท่าไหร่คะ
ปลาเผา140 บาททุกตัวเลยครับเลือกกันเลย
เอาตัวหนึ่ง
ตัวไหนดีครับ
เหมือนกันหมดเลย
ร้อนๆนะครับ
จ้า ตอนนี้
ตัวนี้
จ้า140นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้ว เอาแม่ปลาเผา140 บาททุกตัวเลือกเอาเลย แดดตอนกี่โมง แดดตอน 4:30